ลูกไปโรงเรียนแล้วโดนเพื่อนวิ่งเข้ามาแย่งเก้าอี้สีที่เขาชอบ แล้วแถมผลักลูกเราล้มด้วย สถานการณ์นี้ถ้าเกิดว่าคุณครูมาบอกหรือลูกมาเล่าให้เราฟัง คุณพ่อคุณแม่ลองคิดดูว่าถ้าเป็นเราเราจะพูดยังไงกับลูกได้บ้าง ติ๊ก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 หลายคนบอกว่าเพื่อนมันไม่ดีก็อย่าไปใกล้เพื่อนคนนี้นะลูก ทีหลังหนูก็ต้องมาให้เร็วขึ้นสิคะหนูมาทีหลังอ่ะเพื่อนก็ต้องได้ไปก่อนสิอ้าวแล้วความรู้สึกของเขาอ่ะคุณไม่เคยเห็นเลยทำไมหนูไม่บอกคุณครูล่ะคะ ให้คุณครูช่วยเขามาให้คุณช่วย คุณโยนกลับไปให้เขาว่าทำไมไม่บอกคุณครูล่ะคะแล้วถ้าเขาบอกแล้วล่ะ แล้วแม่จะคุยกับเขายังไง ความรู้สึกของลูกเราคืออะไร เราไม่เคยเห็นจริงๆ หรือกลับไป flashback ในตัวลูกเลย ลูกก็ไม่ได้เห็นตัวเองเลย ว่าตอนนั้นรู้สึกอะไร สิ่งที่พ่อแม่ต้องพูดอันดับที่หนึ่งเลยคือ เกิดอะไรขึ้นตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง หนูล้มไปรู้สึกเจ็บก้นไหมลูก ร้องไห้ไหม ตอนนั้นร้องไห้ด้วยหรอ แสดงว่าหนูร้องไห้เพราะหนูเจ็บใช่ไหมลูก หรือร้องไห้เพราะหนูเสียใจ หรือทั้งสองอย่าง หนูร้องไห้เพราะหนูเจ็บด้วย แล้วหนูร้องไห้เพราะหนูเสียใจด้วยที่เพื่อนมาแย่งไปมันคือการทำให้เขาเห็นตัวเอง ใช้สมองส่วนคิดวิเคราะห์ ดึงตัวเองกลับไปในเมื่อวันนั้นทำให้สมองส่วนคิดวิเคราะห์ของเขา ย้ายตัวเองกลับไปในสถานการณ์นั้น รีมายตัวเองให้เราฟังอีกรอบหนึ่ง ซึ่งมันคนละส่วนกับสมองอารมณ์ ดังนั้นพ่อแม่หลายบ้านก็มัวแต่จมอยู่กับอารมณ์ของเขา จมอยู่กับอารมณ์ของเขาหมายความว่าอะไร เพื่อนมันไม่ดีเนี่ยก็ไม่ต้องคบ อ้าวไปสุมไฟในใจให้เขาอีกว่าเขาเกลียดเพื่อนคนนี้อารมณ์เขาจะมากขึ้นแล้วไม่ได้สมองการคิดวิเคราะห์เลย ถ้าเราชวนให้เขาพูดมันออกมา หรือให้เรารีมายเขาด้วยการที่เราพูดว่าตอนนั้นเสียใจที่เพื่อนแย่งเก้าอี้แล้วเจ็บก้นด้วยใช่ไหมทำให้เขาเห็นตัวเองเห็นอารมณ์ตัวเอง มันทำให้สมองการคิดวิเคราะห์ของเขาขับเคลื่อน เพราะสิ่งที่เราพูดมันเป็นภาษาพูด ภาษาพูดยิงเข้าหูตรงไปที่สมองส่วนการรับรู้ภาษา ผ่านกระบวนการตัดสินใจแล้วพูดมันออกมาทางปาก สมองของเขาทำงานอยู่นะเราไม่เห็นว่าสมองเขาทำงานนะ ดังนั้นบางครั้งบางคราวพ่อแม่เลยละเลย การสะท้อนอารมณ์ มันช่วยให้สมองการคิดวิเคราะห์ของเขาทำงานเต็มที่คนละส่วนกับสมองอารมณ์ ดังนั้นเขามาด้วยอารมณ์อยู่แล้วอะเราจะไปกระตุ้นให้สมองอารมณ์ทำงานเก่งขึ้นเนี่ย มันทำให้เด็กควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ลูกเราก็จะก้าวร้าวอยู่แบบนั้น ดังนั้นถ้าเราจะทำให้ลูกเราคิดวิเคราะห์แล้วรวบรวมสติในการควบคุมอารมณ์ได้เนี่ย เขาต้องเก่งในการคิดวิเคราะห์ให้เฉียบ เมื่อไหร่ที่มีอารมณ์เขาต้องคิดวิเคราะห์เก่ง เพื่อจะจัดการอารมณ์เหล่านั้นได้ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เขาเห็นตามความเป็นจริง อารมณ์มันจะลดลงได้ เพราะเขาหายโกรธหรือว่าเพราะเขาเห็นวิธีการแก้ที่ถูกต้อง เขาจะไม่ไหลไปกับอารมณ์ต่อไป แล้วชวนให้เขาคิดหาวิธีการเพิ่มขึ้นในการที่จะไม่เกิดสถานการณ์แบบนี้อีกต้องทำยังไงเช่นรอบนี้เรามาทีหลังเพื่อนเพื่อนจึงได้เลือกก่อนแล้วบังเอิญว่าหนูอยากได้สีนั้นใช่ไหมลูกแต่เรามาช้ากว่าเพื่อนเท่ากับว่ารอบหน้าหนูต้องมาเร็วกว่านี้เราจะได้เลือกคนแรกดังนั้นเพื่อนไม่ผิดเพราะเพื่อนก็มาก่อนแล้วเพื่อนก็ไม่ผิดอะไรที่เขาจัดการอารมณ์ตัวเองไม่ได้เขาไม่รู้วิธีการบอกเราเขาก็ผลักเลยอย่างเงี้ยดังนั้นมันไม่ได้ผิดที่ตัวเด็กเพราะเด็กไม่สามารถที่จะจัดการอารมณ์ตัวเองได้มันเกิดจากพ่อแม่ที่ไม่เคยรู้วิธีการให้เขาจัดการอารมณ์ตัวเองได้ต้องทำยังไงวิธีแก้เมื่อกี้ไปแล้ว1 2คือถ้าเกิดว่าเพื่อนนั่งลงไปก่อนแล้วทำยังไงได้บ้างในเมื่อว่าเราไม่ได้นั่งสีชมพูอะลูกมันมีเก้าอี้สีอื่นอีกไหมลูกที่หนูสามารถนั่งได้สีทุกสีสามารถนั่งได้แม่เข้าใจว่าหนูชอบสีชมพูตัวนี้สีชมพูมีตัวเดียวเหรอคะใช่มีตัวเดียวดังนั้นมีสีส้มกับสีเหลืองนั่งได้นะสีอื่นก็นั่งได้ถ้าเกิดว่าเราอยากนั่งสีชมพูอดทนรอพรุ่งนี้นะเพื่อให้เขาเห็นและรู้จักตัวเองว่าฉันอยากได้สีชมพูจริงๆหรือจริงๆแล้วฉันแค่อยากจะเอาชนะเพื่อนคนนี้วะจริงๆอาจจะไม่ได้อยากได้สีชมพูนะแค่รู้สึกว่ามึงจะนั่งกูก็จะเอาแค่ว่าความต้องการที่อยากได้ดั่งใจแค่นั้นเองเหรอปลูกฝังให้เขาเห็นวิธีการแก้เยอะๆมีวิธีและทางออกเยอะๆเขาจะฝึกที่จะใช้ทางออกของเขาเองในอนาคตเพราะว่าเราซ้อมให้เขามานานแล้วลองนึกสภาพว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่มาเรียนวิธีการสร้างสมองของเขาที่ถูกต้องเนี่ยรู้คำพูดรู้ wording ที่ถูกต้องว่าจะต้องคุยกับลูกยังไงเวลาลูกมีปัญหามาหรือเวลาที่ครูมาฟ้องคุณพ่อคุณแม่เนี่ยว่าลูกทำแบบนี้มาเนี่ยเราจะจัดการเขายังไงพ่อแม่หลายคนอ๋องไม่รู้ว่าต้องพูดยังไงหรือว่าไอ้สิ่งที่พูดเนี่ยถูกไหมวะสร้างปมให้เขาไหมวะหรือว่ามันดีต่อสมองเขาไหมวะบางทีไอ้ความสงสัยตรงเนี้ยถ้าเรายังปล่อยให้มันติดอยู่แบบนี้แล้วเราก็ใช้วิธีการพูดที่ผิดต่อไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้สร้างสมองให้ลูกแล้วไม่พอมันผิดทางด้วยดังนั้นมันจะยิ่งทำร้ายเขาเข้าไปอีกมันไม่ทำให้เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพเลยดังนั้นคุณพ่อคุณแม่จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมาหาความรู้เรื่องนี้เพิ่มขึ้นนะคะและในหลักสูตรของนิกกี้เนี่ยเมื่อสมัครเรียนแล้วจะได้ private กับนิกกี้คุยปัญหาเรื่องที่บ้านเราว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายมีใครบ้างมันจะเฉพาะเจาะจงกับปัญหาและความเป็นลูกเราเลยดังนั้นมันจะแก้ได้ตรงจุดมากกว่าการที่คุณไปดู YouTube หรือไปดู TikTok ดูแค่3นาที5นาทีแล้วคุณเอามาลองปรับใช้มันไม่ตรงหรือบางทีก็ทำไมมันแก้ไม่ได้อ้าวคุณไม่รู้วิธีที่ถูกต้องหรือเปล่าดังนั้นในหลักสูตรเนี้ยมันจะทำให้เราได้ฝึกทักษะตรงนี้มันมีเวิร์กช็อปในการเลี้ยงลูกคอร์สนี้เราเรียนกันในออนไลน์นะคะลุกไปฉี่ก็สามารถกด pause ได้นะเราสามารถ return กลับมาฟังได้ทุกเมื่อคอร์สนี้ไม่มีหมดอายุนะคะรวมถึงในการที่เราจะเป็นเพื่อนกันในเฟซด้วยดังนั้นรอช้าอะไรล่ะรีบสมัครเรียนเพื่อประโยชน์สูงสุดของตัวเราและลูกทักเข้ามาใน LINE แอดนะคะขอโปรโมชั่นพิเศษจากแอดมินได้เลยนะคะแล้วก็ลองอ่านรีวิวดูนะพ่อแม่หลายคนเรียนแล้วชีวิตเปลี่ยนจริงๆนะอย่าให้ชีวิตมันพลาดโดยที่เราไม่รู้ตัวว่าพลาดนะคะ